ปลูกสวนนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาเล่นแมปปลูกสวนกันนะครับ แมปปลูกสวนนะครับ เราจะไปดูกันว่าสวนผมเป็นยังไงในตอนนี้นะครับ สวนผมไปดูกันเลยครับ ไปกันเลย รอแป๊บนึงครับ เชือก โอ้ไม่ แป๊บหนึ่งครับ รอแมปเข้าก่อนครับ มาเรียบร้อยครับ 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 เราเข้ามาเรียบร้อย เรามาดูของกันนะครับ มีอะไรขายบ้าง โอ้ มีแต่ของอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรอยากได้ไอ้อันนั้นอ่ะ เงินก็น้อยอยู่ครับ เอาสัตว์มาขายดีกว่า เอาอะไรที่มันเป็นแบบว่าเอาสัตว์ที่ผมไม่ใช้อ่ะ ใน Roblox อ่ะ ในแบบสวนที่ไม่ใช้ผมก็เอามาขายนะครับ ผมก็น้องหมาก็ขายไปนะครับ โอเคเราก็มาเอาของนะครับ เฮ้ย ตรงนี้นะครับมันเป็นอีเวนต์นะ อีเวนต์น่าจะหมดวันไหนนี่แหละ ยังไม่รู้เลยหมดวันไหนนะครับ แต่ที่รู้คือต้องรีบมาซื้อนะครับ ไม่นั้นหมดก่อนนะครับ โอเคนะครับ เรามาดู เรามาซื้อผลแครอทดีกว่า เราซื้อผลแครอทนะครับ เพราะสวนผมไม่มีแครอทเลยครับ มีแต่พืชอื่นน่ะ เนี่ยมีอยู่หัวเดียว ปลูก โอเค เราจะเด็ดอันนี้ไปขายนะครับ Candy What's up ป่ะเนี่ย ไม่ใช่ เออ ไม่ใช่ ถามราคากันครับ ได้น้อยมาก สำหรับคนที่ได้น้อยนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ผมก็ขายไปเถอะ ไหนๆก็เอามาแล้ว หนึ่งหมื่นห้าครับ หนึ่งหมื่นห้าเลยเหรอพี่ โอ้ย ค้างแหลกมากเลย สวนแถวนี้ใหญ่จังเลยวะ โอ้ย สวนแถวนี้ใหญ่มาก เรามาดูของขายกันไหม วันนี้มีของขายกันไหม มีอะไรขายบ้าง ไม่มีเลย อันนี้เรามาใส่ได้ปะ โอ้โห มีแต่อะไรเนี่ย เต็มไปหมดเลย สวนเล็กๆกลายเป็นสวนใหญ่อย่างนี้เลยครับ ผมเพิ่งเล่นมานานแล้วน่ะ เล่นมานานก็ได้สวนอย่างนี้แล้วครับ ต้นใหม่ นี่ได้มาแล้วครับนี่ ต้นนี้เลยนี่ ได้มาแล้ว โอ้โห เป็นไง เจ๋งปะ ผมเท่ เดี๋ยวผมอีกทีนึงว่าจะไปเปลี่ยนหน้าอย่างนี้อยู่นะครับ แล้วก็อันนี้ไปวางกันนะครับ ใครจุดพลุแถวนี้เนี่ย วางเลยครับ เรามาผมก็จะผมของมันเยอะแล้ว ผมก็จะเก็บเด็ดมาขายกันนะครับ ก็หาเงินนะครับ รอไปขายกันเลยครับ ขายหมดนี่เลย เจ็ดพันนะครับ ตรงนี้ก็เก็บไปด้วยครับ เรามาเก็บกันต่อเลยครับ สองพัน ก็ ไม่ได้แย่ แต่ก็แย่อยู่ในหนึ่งที่เงินมันน้อยนั่นแหละ น้อยมาก น้อยจริง น้อยจริงเลยครับ เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนหน้าอยู่นะครับ หน้าตาแตงฟอร์ลชิ่งเป็นยังไงอะลืม เรามาลดกันนะครับ ลดไปเลย โอ้ย อันนี้ใหญ่แล้วเนี่ย อันนี้ใหญ่เด็ดไปขายครับ อืม อยู่ไปก็ไลบอยแน่นอน ใครเนี่ย ผมไม่รู้จักเป็นเพื่อนผมหรือเปล่าก็ไม่เป็น อะไรอ่ะ มีอะไร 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 ไม่ให้ ก็ได้ผมสงสารเขาอ่ะ ผมสงสารเขา ผมให้เขาดีกว่า อืม ไม่เป็นไร โอเคครับ เราก็ถือว่าให้เขานะครับ ก็ถือว่าให้เขา ขายไปเลย โอ้โห เรามาซื้อของกันก่อนนะครับ มีอะไรขายบ้างตอนนี้ไม่มีเลย มีแต่อะไรก็ไม่รู้ ผลที่อยากได้คือผลตรงนี้เลยครับเนี่ย ผมไม่มี Robux เลยเนี่ย ผมก็มีอยู่ศูนย์ Robux กันเนี่ย ผมเติมไปผมไป donate ให้คนอื่นหมดแล้วอะ ใน map donate ผมเล่น map donate ด้วยนะ แต่ผมไป donate ให้คนอื่นไปแล้วอะผมเสียดายเงินแล้วเนี่ย แต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บ ไอ้นกตรงเนี้ย เอาเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะเก็บไปดูราคาก่อนนะครับ ว่านกตัวนี้เขียนได้มีดีไหม ถ้าได้ดีนะครับ ผมจะเอามาแจกให้คนเอาไปขายได้เลย แล้วก็พิมพ์ชื่อ Roblox ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวผมไปดูราคาให้ก่อนครับ ถ้าราคาดีเดี๋ยวผมจะให้นี่แจกให้ ไปนกฮิราบ นกฮิราบ นกพิราบ เออ ไม่ใช่นกฮิราบดิ เออ อันเดียวกันดีกว่า เฮ้ย อย่าเพิ่งขาย นกพิราบครับ เรามาดูราคากันก่อนนะครับ อันที่สามใช่ไหมอ่า เราจะดูราคานะครับ เราไปดูราคากันก่อนนะครับ ว่าอันนี้เท่าไหร่ ถ้าได้ไม่ดีเดี๋ยวผมก็เอาไปวางไว้ อะไรอะพ่อค้าเป็นไร ดูราคาพ่อค้าหน่อย พ่อค้านี้เท่าไหร่ โอ้แปด แปดแสนเอง อ่ะ แปดแสนใครจะเอานะครับ นกฮิราบตัวนี้นะครับ นกฮิราบตัวนี้นะครับ นกฮิราบตัวนี้ใครอยากได้พิมพ์ชื่อ Roblox มา ถ้าใครแบบว่าไม่อยากได้แบบว่าเงินมันน้อยก็ ไม่เป็นไรครับ ผมแจกคนที่ไม่มีเงินที่เพิ่งเล่นนะครับ เอาไปขายนะครับ เอามาขายตรงนี้นะครับเนี่ย เอามาขายที่ร้านซื้อไข่นะครับ นกฮิราบตัวนี้ราคาห้าหมื่นนะครับ เอ้ยไม่ใช่แปดแสนเลย นกฮิราบตัวนี้นะครับ โอเค ใครอยากได้ก็พิมพ์ชื่อ Roblox มานะครับ เดี๋ยวจะ add ไปนะ โอเค เรามาลดก่อน ผมจะทำให้มันใหญ่ขึ้น โอเคนะครับ แล้วก็แล้วก็ อันนี้ โอเคนะครับ ถ้ามีของอะไรที่มันราคาแพงเดี๋ยวจะเอามาแจกนะครับ โอ้ใหญ่เกิน ห้าสิบเก้าบาทเอง เอานี้ไปเอานี้ไปปลูก สองพันห้า เอาเลย จัดเลยครับ จัดมาอันนึง เรามาหาที่ว่างเพื่อจะปลูกกันครับ ปลูกปลูกตรงไหนดีปลูกตรงไหนดีปลูกตรงนี้ดีกว่า โอเคเอามาขาย ไปขาย หกพันเอง โอเคนะครับเรามาเอาเรามาซื้อของกันต่อ เรามาซื้ออะไรดี เรามารับของฟรีกันก่อนยังไม่ได้อะไรเลย พี่ขายนะ โอเคนะครับเรามาเอาก่อน ผมไม่รู้นะครับว่า Robux ผมเอาไงนะครับ เพราะว่าผมอยากแต่งตัวเป็นแตงฟารัชชิ่งมากเลย เรามาเอาอันนี้ไปขายก่อน อันนี้ได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยแต่เอาไปขายก่อน ดูราคาถามราคาครับ ถ้ารวมกับนกพิราบเท่าไหร่ก็ไม่รู้ทุกคน โอเคแล้วครับขายไปเลยครับ รวมกับราคานกพิราบนะครับ นกพิราบก็น่าจะประมาณไม่กี่บาทเอง สามเก้าโลเลยเหรอพี่โคตรแพง แพงมากเลยครับ เราเอาอันนี้ไปขายดีกว่าครับเอาครีมเพนซีทีบานานีนีขายดีกว่าไหม แล้วก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ